อันนี้มันหลบลมดี สดชื่นดี ยังบ่เหี่ยวตรงนี้ อืม สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ มื้อนี้ว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บเห็ดอันอื่นก็บ่ได้เก็บค่ะพ่อพี่น้องยังบ่เห็นอยู่ พ้อแต่เห็ดหูหนูเก็บเห็ดหูหนูนี่นะเนาะค่ะพ่อพี่น้องเอ้า มีหยังก็เก็บหยังนี่ล่ะไปก่อนเอ้า เห็ดหูหนูนี่ <coughs> เก็บเห็ดหูหนูนี่ละ ไปแกงใส่น้ำอดเจาะจักหน่อย นะคะพี่น้อง ถ้าเห็ดอื่นๆแซ่บคือกันละเห็ดหูหนูก็เลย ยำกุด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 ดี เฒ่าดูมันหยังล่ะคะนี่ <laughs> นี่โอ้ดอกใหญ่ดีอยู่ แต่เหี่ยวจักหน่อย โอ้คือให้คนโอ้ยเฒ่าอันนี้คือสิแม่นเฒ่าพ่อพี่น้อง โอ้ย เฒ่าโอ้ยเอาบ่เทิง มีเห็ดหยังก็เก็บเห็ดอันนั้นไปก่อนล่ะเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ช่วงนี้มัน เห็ดอันอื่นเห็ดดินเห็ดดอนก็ยังบ่ทันเกิด ขึ้นมาหลายเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ก็แต่ว่ากล้องเลยบ่โฟกัสเห็ดยาย นี่ เก็บเห็ดหูหนูนี่ล่ะไปก่อน ไปแกงใส่น้ำอดเจาะ แซ่บคือกันอยู่ดอก ดอกใหญ่งามดีดอกเนาะ สภาพอากาศมันก็ ลางมื้อฝนก็ตกลางมื้อก็ลมแรงเนาะค่ะพ่อพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเราก็ มีเห็ดหยังก็เก็บเห็ดอันนั้นไปก่อนละ จ่มไปนี่ล่ะ มาหาเห็ดอันดินเห็ดดอนเห็ด โมหลอกโมเลวเพิ่นก็จักอยู่ทางใด เห็ดเส้นจอกเส้นจอดเพิ่น นี่ค่ะพ่อพี่น้อง มาต่อทางนี้ นี่ตาฝรั่งเก็บแน่เจ้าข้อยแขนบ่ถึง แขนสั้น มื้อนี้ก็แดดดีเนาะค่ะพ่อพี่น้อง แล้วก็ยังหนาวอยู่เด้อถึงจะแดดก็ได้ นี่เด้อพี่น้อง ยายสิถึงบ่เอ้านี่ ขี้หญ้าคูเข้าตาซะเนาะ เก็บมาเข้าตาฝรั่ง ดอกนี้ อืม แห้งเหี่ยวเหี่ยวแน่ก็บ่เป็นหยังดอก ฝนตกก็ชุ่มชื้นมา ลมแน่ก็แห้ง แกงใส่น้ำยะนางก็แซ่บคือกันอยู่เด้อเนาะ ตัวทางนี้ โอเค อันนี้มันหลบลมดี สดชื่นดี ยังบ่เหี่ยวตรงนี้ อืม นี่ยังอัน ตึงๆเด้งๆดึงๆอยู่ อืม เก็บมาเอาตาฝรั่ง น้อยๆจงไว้
The little ones.
อืมคลิป มาหาเก็บแต่อยู่ป่าเก่านี่ล่ะ ยายก็ได้ อืม นี่ เก็บนี่แหละเนาะ มาตาฝรั่ง อืม
Let's try.
โอ้ย่างผ่านใหญ่เลย เจ้าคือบ่เห็นใส่สีตาหาตาอยู่ก็ได้ นั่นทางนั้นอีก อือ นั่นดอกมันใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ พูด อืม โทษที ยายก็คาแต่เบิ่งทางอื่นกล้องก็บ่ได้โฟกัสใส่เห็ด ไปถ่ายง่าหมอกง่าไม้ทางใดก็บ่รู้ <laughs> โอ้ย ยายเฒ่า อาจสิวูบวาบวาบท่านผู้ชมอาจจะเวียนหัวแหน่จักหน่อย เข้าใจเนาะค่ะว่าพี่น้อง ยายเฒ่ากับเทคโนโลยี สิบ่เข้ากันจักหน่อยเนาะ น้ำปัก อืม แม่ปลายไม้นะ โปกแห้ง แต่ฝรั่งแขนยาวเก็บเอา นั่น มันจะสูงตัวนี้ให้ตาฝรั่งเก็บเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ให้เก็บบ่ถึงมัน ตาฝรั่งก็บอกมือ บอกตากล้องถ่ายหม้องมือท่านแหน่ ยายก็อยากเบิ่ง <laughs> อืม ข้าจะเบิ่งเท่านั้นปะติ มือเหยียบงาไม้ดุ่มปังงางลงนี่จ้ะ แห้งก็ใหญ่ดีอยู่ เพราะว่าหม้องนี้มันเป็นพุ่มไม้แนวใดบ่นี่ ฝนจะบ่ค่อยตกถืก ถ้าบ่ตกแรงอีหลี เห็ดหูหนูยายก็เลยแห้ง ต้นไม้พิเศษยายเด้นี่ มาตอนใดบ่เคยผิดหวังเลยนะ อี้ อ้าว ถึงอยู่ตัวนี้ มามาค่ะพ่อพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดนำยายเนี่ยนี่ จักเป็นเห็ดอิหยังยายก็บ่รู้ <laughs> มันเกิดอยู่กองอันไม้อะนะ ที่ตัดต้นไม้แล้วก็เพิ่นก็สิสับๆหมุนๆเนาะมึงเนี่ย คือเห็ดจอกแหนงน่ะแหม ยายก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยัง ยายเห็นเอ้า มันแม่นเห็ดอิหยังอันนี้ ถามตาฝรั่งก็บ่แน่ใจแล้วว่า แต่เปิดเบิ่งในหนังสือก็บ่แน่ใจว่ากินได้หรือกินบ่ได้ อันนี้ยายบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนี่ย กินมีต้นไม้อะนะก็เลยตัด ตัดแล้วก็ นี่แหละ รูปทรงก็คือกันกับเห็ดจอกแดงเนาะ นี่มันจอกอะไรคะ ผู้ใดรู้แน่ค่ะพ่อพี่น้อง บอกยายแน่เนี่ยมันชื่ออีหยัง เดี๋ยวยายสิไปเบิ่งในหนังสือก่อนว่ามันเอิ้นเห็ดอีหยังกินได้บ่ หลายหลายเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ทั้งพุ่นก็มีอีก มามา ยายจะพามาเบิ่ง ทางนี้แฮ่งบักใหญ่เลย พูด คือวือเพเวบักใหญ่เลยเห็นทางนี้ อืม แข็งพร้อมเด้อ อันนี้หยังน้อ ที่แรกแกมันวันพลาสติก ว่ามันพลาสติกอิหยังเลยเนาะ ถามตามบางเทื่อเอาอิหยังมาวางไว้หั่นอยู่บ่นะแล้วว่าเห็ดตัวนั้นล่ะ <laughs> เห็ดอิหยังล่ะคะ ก็ส่งสิกินบ่ได้ดอกเนาะ ถ้ากินได้เนี่ย อันโตอันโตทากน่ะ มันมากินแล้ว มันต้องเป็นเห็ดเบื่อแน่นอนยายว่า แต่ว่าถ้ามันคือเห็ดจอกแดงน่ะมันแซ่บเนาะ มันแซ่บมันก็โตอันทากน่ะ มากินก่อนเฮาพุ่นล่ะ อันนี้พวกเนี้ย ขนาดตัวทากก็ยังบ่กล้ามากิน มันต้องเบื่อแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เห็นยากบ่นะ สีมันน้ำตาลเนาะ อาจจะเบิ่งยากจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง นะ
สุดท้ายก็คือเก่าค่ะพ่อพี่น้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ